สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายน้าหรร Channel วันนี้พิเศษเลยนะ พามา เรียกว่าพามาเยี่ยม พามากิน พามารีวิว ร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อที่สุดในสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับผม และอยู่กับเจ้าของร้านครับ พี่เบนซ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยังอายุน้อยๆยังอายุน้อยๆอยู่เลยคุณผู้ชม พี่เบนซ์ไม่ทราบว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุครับ อายุ
อย่าตื่นเต้นดิ
เป็นเพียงตัวเลขครับ
เป็นเพียงตัวเลขบอกได้ไหม
ได้ครับ อ่าสีเขายีบเจ็ดปีครับ
คือเขายี่สิบเจ็ดปีเรียกว่าอายุน้อยหนึ่งร้อยบาทร้อยล้านร้อยล้านร้อยล้าน
ครับ ร้อยล้าน บอได้ครับร้อยโลบอได้ครับ
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ยังยังหอมอยู่
อายุร้อยโล ครับ
ก็พี่เบนบอกได้เลยครับว่า ชื่อร้านเนี่ยชื่ออะไร ผมไม่อยากบอกเอง
ครับ ซื้อร้านนะครับเป็น
ครับ
BG Cafe and Restaurant ครับ
อ่า
ครับ
เอ๊ะทำไมมีต้นไม้แค่นี้ล่ะครับ
ไอมันหาว่าไดครับ หาได้ครับนี่ครับ
หาบ่ได้บ่ครับนึกว่าเอาเอาไปใส่ต้มไก่กินตอนที่ <laughs> มากันถึงไม่ใช่เนาะไม่ใช่
ครับ
เดี๋ยวพี่เบนพาไปดูด้านในได้ไหมครับ
ได้ครับเอาเชิญเลยครับ
ครับผม เอาเชิญครับ
เอามันก็ถามคนเดียวคนไม่ถามคนนี้บ้างเหรอเออ
เอาเอาเอาพี่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ใครครับ
เดี๋ยว
เอ้ย
มาเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
พี่ก้องพี่ก้องเสียก้องครับ
อ่า
ผมขออนุญาตเรียกเสีย
อ่า
ครับผม
อันนี้ก็เป็น
เพื่อนกัน
ยังไงฮะ เป็นเพื่อนกัน
เป็นเซี่ยวกันครับผมแมนครับ
เป็นเสี่ยวกันมาอาศัยเขาอยู่
แมนครับมาขอเขากินอยู่นี่
จะบ้าเหรอ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้พี่ก้องกับพี่เบ้นนะครับ ก็จะพามาเยี่ยมชมรีวิว แล้วก็พามาวุ่นวายในร้าน
ครับ
นะครับ ไปยังครับ
ไป
ไปครับ
ไป
ไป
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยววัดอุณหภูมิก่อน
เออ
เป็นตัวอย่างที่ดี
บอตันเปิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมวัดก่อน
ครับ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ อุณหภูมิปกติ
ไปได้ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
อ่าโอเค อุณหภูมิปกติ ตาเสียแล้วครับ โอเค
โอเคครับ
เจ้าของร้านครับผม
ครับ
โอเค
ครับ
ไปได้ครับผม
ครับ
ปกตินะ
ไปเชิญครับ
ครับ
ใช้งานบ่อยอยู่นะ
เชิญครับ
ครับบัวแล้วครับเรื่อยๆครับไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใช่นี่ ด้านในครับด้านใน
ครับเชิญครับ
เชิญครับ เอาจากส่วนไหนก่อนดีครับ เอ๊ะผมสนใจส่วนเนี้ย เอาส่วนนี้ก่อนได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ไหนพี่เบนแนะนำหน่อยครับ
อ่าไอ
รีวิวให้ดูหน่อยเตะตามาก
อันนี้นะครับเป็นเครื่องส่งครับ เครื่องส่งกาแฟเป็นแบบ
กาต้ม
เป็นกาต้มครับ เป็นกาต้มกับอ่าเป็นโมกาพอตเป็นคล้ายๆเป็นบดนะครับ อันนี้ในในแบรนด์ของอ่าประทีปเจริญจิตครับ ของเสียประทีปครับครับ
อ๋อครับ
นำเข้าจากอ่า ต่างประเทศครับนำเขาเอง
ขอโทษนะครับ พวกเครื่องเนี่ยใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้จริงครับ
ได้กินครับ
ทำไมมันเป็นน้อยๆ
ได้กินทุกอย่างครับ
จริงทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
ผมนึกว่าเป็นโมเดลว่า
ครับ
อ่า
ใช้ได้จริง
อ๋อ
ใช้ได้จริงครับ เอามาแบบโชว์น้ำขายน้ำใส่
แม่นครับ
ไปหาจับมัน
ได้น้ำ
ก็เห็นมัน
จะพังของเขา
เห็นมันชักได้
เอ้ย
เอ้ยเห็นมันดึงได้พูดพูดผิด
เอ้ย
แล้ว
อ่า
ส่วนนี้แหละครับนี่ส่วนนี้
ส่วนนี้สิเป็นใบชาครับ ใบชาของอ่า
คนละชา
เข้าทางนะหามเลย
ครับ
คนละชา
ชาเนี่ย
เออคนละชา
คนละชา
คนละชาเนาะ
ครับ อันนี้เป็นชากินที่นะครับกินที
ครับ
ชาผลไม้
มันเป็นใส่สำหรับอ่าเป็นชาผลไม้ครับ
อ๋อครับ
เป็นใบชาครับ
นี่ดูดูคุณผู้ชม แพ็กเกจจิ้งเขาด้วยดูดูทั่วดูทั่วโอ้อย่างเท่เลย
อันนี้ของแบรนด์อ่า PD Coffee ครับ
ครับ
ของเสียกล่องนึกเอาครับ
เสียกล้องคือเก่า
ครับผม
อันนี้แหละครับ
อะไรอะไรผมพูด
เม็ดมะขามขว
อ่า อ่า
เม่นบักขามขวบบ่
ครับ อันนี้เป็นร่มขวร่มขวของ PD Coffee ครับ ไออันนี้สิเป็นโรบัสต้าร้อยครับ
ครับ
ครับผม
เป็นร่มขวของเจ้าของเองของไอ
อืม เสียกล้องอีกแล้ว
เสียกองคือเขาครับครับ
อันนี้ก็ เอาเอาเอาอันนี้คืออะไรฮะ
แม่นครับ ไอ
ไทย
ชา
ชาไทย
ไทยเทีย
ชาไทยครับ
ชาไทย
ไทยเทียคือ
ใช่ครับ
ที ผมไปอ่านยังไงว่าเทีย
เดี๋ยว
ก็เทียก็กาแฟไอชา นี่ไงเทียนี่ข้างหลังทีหรือเปล่าเออ
คือ ผมเนี่ยชอบ
ทีทีเออที
ชาไทย
แพ็กเกจของเขานะ การ packaging เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ครับ
ถ้าผมซื้อเอาเนี่ยผมซื้อเอาแต่ถุง
ครับ
เอาชาด้วย
เอาชาด้วยนะ
ชาด้วยครับ
เออ
โอเค
เอาไปนั่ม
อันนี้เป็นสูตรที่ใส่ใส่
กัญชา
กัญชา
โอ้ หยอกหยอกหยอก
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ยอด
หลุดแล้วสูตรหลุดแล้ว
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ
ไอ
เสียกล้อง
แน่นครับ
ครับผม
อีกแล้วครับผม ด้านในด้านในเนี่ยเท่เท่เท่ข้างในเท่มาก
ครับ เชิญครับ ไออันนี้สิเป็นแบบเค้กครับ เค้ก
รู้ครับ ครับ <laughs> บอกเล่นครับบอกเล่น
ครับไออันนี้เป็นน้ำน้ำส้มคั้นเองนะครับ
คันเองเลยบ่
แม่นครับคั้นเอง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ได้ผสมอ่าน้ำตาลไม่ได้ผสมยังเอาแบบสดๆเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
จะได้กำไรนี่ครับ ไม่ผสมเลย
เอ่อเข้าเด่นคุณภาพครับ
นี่นะราคาก็ไม่แพงด้วยผมผมเคยมากินแล้วทีหนึ่งมารอบนี้ก็เลย
ครับ
ไม่กิน
ขออนุญาตกิน
อ๋ออ๋อ
ขออนุญาตรีวิว
อ๋อ
เพราะว่าติดใจในรสชาติแล้วก็บรรยากาศ
ของความอร่อยอ่ะ
รอบที่แล้ว มานะครับ Wi-Fi ก็ฟรี เจ้าของร้านใจดี
แอร์ก็มีเย็นๆเลย
มันก็มีทุกร้านแหละ บ้าหรือเปล่า
เออ
เออ
ซึ่งเจ้าของร้านเป็นช่างแอร์เองด้วย
ครับ
อืม
เป็นช่างแอร์ไหม
ช่างแอร์ในตำนาน
อ่าขอบคุณครับ
ครับ
นี่ดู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 นี่
ดูข้างในได้ดูข้างในวนเข้าไปดูข้างใน
ขอเบิ่งได้ครับ
ไปซนทำของเขาพังนะ
ไม่กล้าบายดิ
ไปมันอันนี้เมนู
เครื่องอันนี้เครื่องชงเครื่องนู่นเครื่องนี่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไรแต่ว่าชอบกินต้องให้ให้ให้พี่เบนซ์กับพี่ก้องเนี่ยเขามาอธิบายให้ฟังรีวิวให้ให้ฟัง
อ่า
ครับ
เข้ามาเข้ามาถ่ายได้ครับบนลง
นะครับ
เอาเครื่องนี้ก่อนเครื่องนี้ยังไงฮะ
เอา
เครื่องเหมือน
เครื่องนี้บ่ครับไอผมสำหรับไอ้ส่งแบบประเภทชาอย่างเดียวครับ
บอก
ผมสิแยกส่วนกันกับระหว่างชากับไอ้
ขออนุญาตครับ ขออนุญาต
กาแฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่ต้องพูดเลย
นี่บอก
แม่นครับ
มันมีหลายปุ่มอันอันนี้ปุ่มอะไรฝัก
ไอ
เฮ้ยไปกดอย่าไปกด
ฝักบัวป่ะ
อย่าไปกด
ฝักบัวป่ะหรือไง
ไออันนี้เป็นปุ่มน้ำร้อนครับ
น้ำร้อน
น้ำร้อน อันนี้ช็อตหนึ่งช็อตช็อตหนึ่งก็คือ นี่ครับมันสิเป็นหัวช็อต
อ๋อเราก็จะตวงอย่างนี้เห็นบ่ครับ
แม่นครับ อันนี้สองช็อตสำหรับช่องสองช็อต
สองช็อตช็อตแบบเป๊กนี่บ่
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ อันนี้
ช็อตหนึ่งประมาณนี้ครับ
เป๊กอย่างนี้เลย
เป๊กเลย เป๊กเลยครับ
นี่กาแฟหรือเหล้าขาวต่ำ
กาแฟ กาแฟ
หยอกหยอกหยอก
เออกาแฟ
ครับ
แล้วปุ่มสุดท้ายนี่แหละครับ
ไอ้ปุ่มสุดท้ายนี่มันสิเป็นสแบบไว้ steam นมครับ steam นมแบบว่าเฮ็ดฟอง
steam คือยังไงครับ
steam ก็คือคล้ายๆตีฟองนมนะครับ
อ๋อ ตีฟองนม
ตีฟองนมแม่นครับให้มันเป็นฟองไว้ถ้าโรยหน้าหรือบาดไล่
คล้ายๆวิปครีมอย่างนี้บ่
อ่ะแกเอาจากลายไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แกแกจะทำจากลายไหม
ฮะ ไม่กล้าทำเดี๋ยวกลัวของเขาพังแบบคลิปที่แล้ว
เออ
คลิปที่แล้วไปรีวิวลงสีลงสีเจ๊งเลย
โอ้โหอย่าพูดเป็นลาง เออ
เครื่องเขาพังหมดเลย
อ่า
เออ แล้วอันนี้คือบิดให้ยังไงฮะ
แม่นครับอัน
บิดได้เลย
บิดได้เลยครับแบบว่า มันสิอันนั้นอยากได้มักอันนั้นคอยมักคอยมักแห้งอะไรกันบิด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ได้เลยครับ
ก็
อุ้ย
ประมาณนี้
จะเป่าได้แบบนี้เลย
อุ้ยอุ้ย
ใช่ครับ
ทำทำไมต้องเป่าอย่างนี้ฮะ ให้มันตีฟองในตัวบ่
เพื่อไอ้แม่นครับไปตีฟองในตัวแล้วก็ไอ้ให้มันเขาเอิ้นว่าหยังก่อน
ให้มันนมมันหอมครับให้ตีฟองตีฟองนมให้นมมันขึ้นมันหอม
เออ
ครับ
ครับ
โอ้ วิธีการเขาพิถีพิถันมากนะ ว่างๆแวะมาเลยใครอยู่ใกล้ร้อยเอ็ดหรือว่าใกล้อำเภอสุวรรณภูมิ
ครับ
ไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมินะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิมาแวะมา
ครับ
บรรยากาศดีมากราคากันเอง แต่ที่พิเศษคือสังเกตเห็นหลายรอบ เอ้ย รอบเดียวที่มานั่นแหละ มารอบเดียว เดี๋ยวเขาหาว่าโกหก สาวๆเต็มร้านเลยคุณผู้ชม ไม่เชื่อแพนดูทั่ว นี่
ครับ
เครื่อง
เอาด้านนี้มั่งด้านนี้มั่ง
อ๋อตอนนี้อ่าเป็นไอ
ของเขาว่างป่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมแพนช่วย
อ๋อ นี่ครับ
อ่า ผมจะเป็นตากล้องช่วย เอาตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ
อ่า
ครับ
อ่า
เอาเลย
อันนี้เป็นเครื่องเครื่องปั่นครับ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นเก็บเสียงนะครับ
ทำไมต้องเก็บเสียงครับ
เพราะว่าสิบ่ได้รบกวนไอ้
ก็ก็ชื่อมันบอกอยู่ว่าเก็บเสียงฟังไม่รู้
เอ้ย ครับ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็กูถามว่าทำไมต้องเก็บเสียงก็นั่นแหละ
เอาก็มันเสียงดังไงเออ
เสียงดังเรียนครับ แล้วก็มันสิบ่ได้รบกวนของไอ้
มึงนั่นแหละมึงจบแค่มสองคืนก็งั้นแหละ เออ
ครับอ่ะต่อมาเป็นไอ้เครื่องเครื่องบดครับ
เครื่องบดเหรอครับ
แม่นครับเครื่องบดไอ้บดเมล็ดกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับ
นี่อ่านี่ดิ
นี่ครับ นี่ผมไอ้สูตรทางร้านครับทางร้านนี่สิเป็นโรบัสต้ากับอาราบิก้า
เมื่อกี้มึงบอกเม็ดมะขาม
นะครับ
เออ
บอกเม็ดกาแฟ
มันมันเหมือนเม็ดมะขามไหมล่ะ
นะครับ
อืม
นี่ผสมกันมันเสร็จได้เป็นขัวกลางครับ
โอ้นี่เม็ดกาแฟ
ครับ
ไหนลองมาชิมดูหน่อย
จริงๆป่ะเนี่ย
อ่าชิม
ครับ ลองชิมขอชิมหน่อย
อ่ะ
แน่นะเว้ย
ได้ครับ
นะ
อืม รสชาติเป็นไง
ผม
เหมือนในมะขามไหมอ่ะ
ไม่
จะบ้าเหรอ อันนี้เม็ดกาแฟขวดแท้
อ่า
ก็ขมแหละไม่กาแฟไง
ครับ ครับ
อ่าหอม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 
นะครับ หอ
หอมหอม
หอมแต่มันหอมหอมหอมจริงหอม
ครับ
แล้วไอ้ไอ้ที่
ไอ
บดไว้นี่อะไรครับ
อันนี้เป็นกากครับกากที่ว่าเฮาแม่นครับ
จากกาแฟไง
ไอที่ว่าเฮาบดบดมาแล้วเฮาสิมาใส่เครื่องตัวเครื่องแล้วบัดมันสิเป็นกากกากออกมาเฮาก็ไปเคาะ
อื ม
อันนี้เอาเพลงยังต่อครับ
อันนี้สิเอาไปเอ่อ
ขัดผิว
ขุนงัวบ่
ขัดผิวแม่นครับ
ขัดผิว
ขัดผิวแม่นครับ
ให้สบู่ได้กระไดเป็นบอลนี่
สบู่กาแฟคือมาจากตรงนี้
แม่น แม่นครับ
อ๋อ นี่นี่เนี่ยไอไอไอหน้าจอเนี่ยทำ
อ่า อันนี้เป็นเป็นสัมผัสครับ
ทีละ
อันนี้นี่สำหรับหนึ่งช็อต
สัมผัสบ่ หนึ่งช็อต
สองช็อตไอ้ตัวตัวกลางนี่
แล้วอันนี้คือไม่จำกัดช็อต
ใช่ครับ
ที่ที่เป็นรูป infinity เนี่ย
แม่นครับ ไม่มีซี่สิ้นสุดครับ
อ๋อ แล้วไอ้ที่
อันนี้ไอเป็นเปิดปิดครับ
เปิด
อย่าปิดมันจะพังของเขา
เออนะครับ
เนี่ยแต่แต่ว่ายังติดใจไอ้ตรงนี้อยู่
ครับ
ทำไมต้องมีสองชั้นเก็บเสียงบ่
อ่าเก็บเสียงครับ
เก็บได้แบบมิดเลยไหมฮะ
กะกะมิดอยู่ครับ แต่คันคันว่าสิบ่ได้ยินเสียงเลยมันก็เป็นไปบ่ได้แมันบ่ครับมันก็ต้องมีแม่นครับก็สิ
แมนแมน
แต่ถ้าเทียบมันจะจะไม่เหมือนแบบตัวที่มันเสียงดังมากนะ
ลดลด ใช่แม่นแม่น
เออมึงอย่ามึงอย่ายุ่งมึงกินแต่กาแฟ
มันดีขึ้น
ใช่ครับ
โบราณมึง
ลองเด้อ
อะไร
ลองลองได้นะครับ ลองกาลองลอง
เอาลองไปเบิ่งเอา
เออจะจะจะลองไหมล่ะครับ
ลองนะครับนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อเสียงก็จะประมาณนี้
เสียงนะครับ แม่นครับ
ครับ
ถ้ามัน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 สิเดี๋ยวผมลองลองนะครับ
สาธิตเลย
ลองสมสมมุติตอน
สาธิตเลยนะครับ สาธิตเลยนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยบ่
อ่ามา
จะปั่นอะไรครับ
สาธิตเลยปั่นเลยนะครับ
อ่าใช้ดีไปซื้อที่ร้านได้เลยนะครับ
อ่า
อ่า
อ่ะอันนี้คือเราจะทำน้ำส้มปั่น
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ใช่ไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวลอง test test
น้ำส้มสดๆเลย
เทเลยนะครับ
กรรมวิธีของเขาในการที่ปั่นอ่ะเดี๋ยวปั่นให้ดูว่าเก็บเสียงได้ดีแค่ไหน
อ่าครับผม
ลองดูครับ
เออ มันก็
อืม
เขาเรียกว่าไงมัน
อ่ะมันไม่หมุนแล้วเนี่ย
มันละเอียดแล้วครับ
ก็มันละเอียดแล้วไง
ก็
ระบบอัตโนมัติถ้าเกิดละเอียดแล้วก็จะไม่หมุน
ครับ
ผมก็นึกว่ามันพังผมตกใจ ถ้าพังตอนผมรีวิวนี่ตกใจ
อ่า
นะ
นี่เสียกล้องลงมือเองเลยครับ
อ่านะครับ
ก็จะได้มาซึ่งน้ำส้มปั่น
ครับ
โอ้โอ้
นะครับ อ่า
สุดยอดเลยครับ
อ่า สอบถามได้เลยเครื่อง
โอ้คือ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 
เฮ้ยชิมดิ
ฮะ
ชิม
อ่ะอาชิมก่อน
อะไร
ถือกล้องอยู่
เอาเอาหลอดมา
เออ
โอ้มัน
อ่ะ
จะบ้ามันใหญ่ไป
ไม่ใช่ดิ
เออ เอาไม่เป็นไรเอานี่เลย
ครับ
เป็นไงนะหำ
อืม
อร่อย
บูด มาอร่อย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 
จะบ้าเลย เสียทางเขาหมด
ครับ
อร่อยเหมือนน้ำส้มเลย
ปั่นได้ละเอียดแบบทุกเม็ดเลย
ใช่ นี่ก็ดูดิ
ไม่มีแบบแตกเหมือน
เหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ เหมือนในละเอียดแบบ ละเอียดเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ
เก็บน้ำแข็งเอ้ยเป็นเอ่ออะไรนะ
อืมคล้ายๆคล้ายๆ
Slurpee ในเซเว่นไหม
โอ้
หนักกว่านั้นนะ
เออ ประมาณนั้นแหละ ได้อยู่
โอ้คุณภาพเยี่ยมเลยนะ
อืม
สมสมราคาสมบรรยากาศเขา
เอออร่อยจริงอร่อยจริง
นะครับ
แซ่บอีหลี
ใครสนใจนะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ เครื่องบดเครื่องอะไรนะครับ
ครับ
ติดต่อได้ที่ร้านประทีปเจริญจิตนะครับมีใช่ครับ
ประทีปเจริญกิจ เขาประกอบให้แบบนี้เลยบ่
แม่นครับ
เอาผลิตในไทยบ่ครับ
ไอ้น้ำเขาครับ
นำเข้าบ่
น้ำเขาแม่นครับ
ก็คือเขาเขาเขาจะจัดการให้
ใช่ครับ
เอาดิคำเดียวเอาไปปั่นไปที่เองชอบต้มกินน่ะ
อะไร
ปั่นก่อนจะได้ไม่ต้องคั้น
ไอ้นี่อันโอ้โหเผลอๆไม่ต้องกองเลย
อืม ไม่ต้องกองนะ
กินได้ทั้งใบเลย เออ
<laughs> ใบใบอะไร
ใบนั่นแหละ
ใบย่านางเออชอบกินต้มใบย่า
เออ ใบยานางแหละ
ครับ
นางกันนะครับสำหรับเอ่อทีมงานแก๊งหลอยซี่
นะเดี๋ยวปิดคลิป
ด้านด้านในก็ประมาณนี้ยังมีชั้นบนอีกนะ
ชั้นบนมันเป็น แต่ชั้นบนไม่ไม่มีแอร์ใช่ไหมครับ
เห็นเห็นมีมีสองชั้นมันคือยังไงครับ
ไอ้ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ไอ้สำหรับไอ้คนแบบว่าอยากแบบว่าบรรยากาศที่ว่าแบบธรรมชาติครับก็สิได้ไปอยู่ทางข้างบนครับแม่นครับ
ข้างบน
บรรยากาศก็จะอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันไม่มีแอร์
อีกแบบหนึ่งครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เปิดเปิดใช้งานไหมครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เปิดครับต้องแต่คันคืนนี้ต้องขึ้นด้านหน้าครับ
ต้องขึ้นด้านหน้าไง
ใช่ครับแล้ว
ด้านหน้า
ที่เราผ่านมานะ
ก็ขึ้นไป
EP นี้ก็ชั้นล่างก็จุใจแล้วครับ
เออ
เดี๋ยว EP หน้าถ้าอยากให้รีวิวชั้นสองอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากช่องเสียกล้องเบาหวานเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เสีย
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
มึงอยากโดนอุ้ม
ไม่ใช่ครับเออ
ชื่อช่องชื่อช่อง
เหรอ
ชื่อช่อง
เสียกล้อง Channel ครับผมอ่า
ครับ พี่พี่เบนซ์ฝากหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมขอฝากร้าน BG Cafe and Restaurant ด้วยนะครับอยู่อ่าที่บ้านนางว่าตำบลโนนช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโอเคครับ
ครับ ขอบคุณพี่ก้องกับพี่เบนซ์มากครับ อยากจะรู้ว่าในวันเนี้ยในเมื่อมารีวิวแล้วมาถ่ายแล้ว ผมจะได้ส่วนลดไหม
มีมีมีครับ
ครับ
จริงๆ ไม่ต้องถามหาส่วนลดหรอกครับเพราะว่าราคากันเองอยู่แล้วราคา เรียกว่าไม่
ไอ้แพง
ไม่น่าไม่แพงแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะขายราคานี้ได้
อืม
กำไรอยู่ไหนครับ
อะไร ไม่ค่อยเน้นกำไร
ไม่ค่อยเน้นเน้นคุณภาพเน้นปริมาณลูกค้า
ใช่ครับ
เพราะว่าอยากให้ลูกค้าประทับใจในราคาที่มันจับต้องได้
ครับ ครับ
ประมาณนี้ไอ้อย่างไอ้นะหำเนี่ยยี่ห้าบาทยังบอกแพงเลยนะ
ครับ
กาแฟเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน
มั่วละมั่วละ
เออมึงกินแต่กาแฟเซเว่นแหละถูกแล้ว
เอ้ย
ก็ประมาณเนี้ยนะครับ แนะนำให้มานะครับ BG Cafe and Restaurant วันนี้ช่องลุงต่ายนะหำขอขอบคุณพี่ก้องกับพี่เบนมาก ๆ ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมมันมันๆเฮงๆกิจการเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับ สาธุครับ
ครับผม วันนี้ช่องลุงต่ายนะหำลาไปก่อนผิดพลาดประการใดคำพูดไหนวาจาไหน ไม่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่นี้ครับผมถ้าอยากด่าด่านะหำคนเดียว
ครับสวัสดีครับ
ด่ามึงอะแหละ
ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ด่ามึงอะแหละ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ